โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน
พระสงครามในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings.
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2557 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี 2557 วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2557 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดินครั้งที่ 27 ในโครงการนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2557 ซึ่งสมาคมภาพถ่ายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้นักถ่ายภาพและประชาชนทั่วไปที่สนใจในการถ่ายภาพได้มีเวทีที่จะแสดงออกถึงความสามารถและเผยแพร่ผลงาน ทั้งยังเป็นการสร้างสรรค์ผลงานและมุมมองใหม่ๆในวงการถ่ายภาพให้ก้าวหน้าไปข้างหน้า โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานหัวข้อในการประกวดภาพถ่ายชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน 6 หัวข้อ ประกอบด้วย แสงแดด ขยัน คลื่น หนัก บ้านของฉัน และจ๊ะเอ๋ มีผู้สนใจส่งภาพเข้าร่วมประกวดรวมทั้งสิ้น 5,969 ภาพ จาก 1,237 คน ภาพถ่ายหัวข้อแสงแดดถ้วยรางวัลพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายจิรศักดิ์ สุนไร้ ชื่อภาพเพื่อนรัก หัวข้อขยัน ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายหันษา ตั้งมั่นภูวดล ชื่อภาพ ขยันอย่างกับมด หัวข้อคลื่น ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายกรสอน ประกอบของ ชื่อภาพ พายุและคลื่น คลื่นและลม หัวข้อหนัก ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายวัสสะ วัชรากร ชื่อภาพ หนักแค่ไหน แม่ก็สู้ได้เพื่อลูก หัวข้อบ้านของฉัน ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายประเสริฐ ไกลนุกูล ชื่อภาพ บ้านนกเขา และหัวข้อจ้าเอ๋ ถ้วยรางวัลพระราชทาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ผู้ชนะเลิศได้แก่ นายนวรันสิริสุนทร ชื่อภาพ เสร็จแน่ สำหรับนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี 2557 จะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 7 กันยายน 2557 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปีครั้งที่ 15 วันนี้เวลา 10:43 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปีครั้งที่ 15 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 กันยายน 2557 เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานถวายโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส นอกจากนี้เพื่อส่งเสริมชื่อเสียงของประเทศไทยให้เป็นหนึ่งในผู้นำด้านอาหารและเครื่องดื่ม ตลอดจนเป็นจุดหมายการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบอาหารรสเลิศ โดยมีพ่อครัวชั้นนำระดับโลกจาก 6 ประเทศ คือฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และฮ่องกง มาปรุงอาหารจานเด่นนำเสนอพร้อมกับไวน์ ในตอนบ่าย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 เวลา 14:36 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับประทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 3 ราย มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต ปริญญามหาบัณฑิต ปริญญาบัณฑิต และประกาศนียบัตรบัณฑิต เข้ารับประทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 1,557 คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า การศึกษาคือการเรียนรู้สรรพวิทยากร เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาบุคคล ให้มีวิชาความสามารถ มีความดีงาม และคุณสมบัติของบัณฑิตครบถ้วน ดังนั้นความสำเร็จในการศึกษาสาขาวิชาต่างๆ ที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับ จึงนับว่ามีคุณค่าและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะความรู้ ความคิด และความดี อันเกิดจากการศึกษานี้หากนำไปใช้ให้เกื้อหนุนซึ่งกันและกันแล้ว ก็จะช่วยส่งเสริมแต่ละคนให้สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ความเจริญมั่นคง ที่ไม่เพียงเฉพาะแก่ตนเองเท่านั้น หากแต่ยังจะเป็นการเกื้อกูลไปถึงสังคมส่วนรวมด้วย ด้วยเหตุนี้บัณฑิตทั้งหลายควรได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา แม้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว แต่ก็ไม่ควรจะละทิ้งการศึกษา บัณฑิตจะต้องพยายามฝึกฝนอบรมตนให้มีความกระตือรือร้น ขวนขวายในการศึกษาอยู่ตลอด เพื่อให้ก้าวทันกับความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาการ ทุกคนจะได้สามารถดำเนินชีวิต ประกอบอาชีพการงาน ให้บรรลุความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง อย่างเต็มภาคภูมิ สมดังเป็นผู้มีการศึกษา
2555 ให้สามารถ
องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน ชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ ดูนิทรรศการของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส วันนี้ณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน ชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ ดูนิทรรศการซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 กันยายน 2557 โดยมีนางสายหยุดเพชรสุข รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้นายสุวัฒน์เทพอารักษ์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีด้วย ในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจ พระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพ และพระราชดำริด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีต่อประชาชนในพื้นที่ภาคใต้มาอย่างต่อเนื่อง มีการแสดงผลิตภัณฑ์หัตถกรรม การแสดงการจัดการทำเกษตรพอเพียง การฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าพรุ การปลูกผักไฮโดรโปนิก งานปศุสัตว์ ตลอดจนการแข่งขันวิชาการต่างๆ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียน และเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้เกษตรกรในพื้นที่ยังได้นำพืชผลทางการเกษตรไปวางจำหน่ายด้วย ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 น.
สำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่มีความประสงค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ 02 280 9578 ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคนจึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช 2556 ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2556
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ